ทริปนี้เรากำลังจะเดินทางไปไหน ไปบุรีรัมย์ครับ งานโมโต ครับ ตอนนี้ผมลุงก็เดินทางมาจากนครปฐมมารับพี่ชายพี่สาวพี่สะใภ้ไม่ได้มารับหรอกครับ มาเปลี่ยนรถมาเป็นพลขับ นี่คนสวย เดี๋ยวเย็นนี้ EP แรกในทริปบุรีรัมย์เราจะไปที่เขากระโดงก่อนใช่ไหมลูก เย็นนี้นะไปเขากระโดงนะ
ในนั้นมีหนุ่มอะไร
ตอนนี้พี่ชายพี่สะใภ้กำลังพาแวะ นะครับ กินกาแฟก่อนเติมพลัง ชาเขียว ไหนพี่พิมพ์พี่พิมพ์กับยายพี่พิมพ์กับยายนี่เรียบร้อยนี่ครับ นี่
นกคนนามพันไทย
นี่ครับกำลังแวะรับนี่โอ้ย คนสวยดูที่เข้าไปในกับยายหญิงมานี่ ครับเดี๋ยวรับพี่สะใภ้เราจะเดินทางแล้วครับ โอ้ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนครับนี่ มาถึงบุรีรัมย์แล้วนี่ครับ โอ้นี่คนนี่ มาถึงก็ขยันกันเว้ยนี่รีบทำงานได้นี่จะรีบไปก็พาไปเที่ยวคนนี้นะ โอ้อยู่วังน้ำเขียวก็ อยู่วังน้ำเขียวก็เก็บผักนะครับ
เอารีบรีบอยู่ว่าง
ไปคนสวยรีบอาบน้ำ
อยู่แต่ก็สวนทุเรียน
ไม่ใช่ระดับประเทศ
วิดีโอนี่
ฝรั่งหลาย
สวย
ครับโอ้โหสวยแล้วนี่ครับ
โอ้สวยกันเนาะ
ตอนนี้ก็หลังจากที่พักผ่อนเสร็จนี่ครับ เรามาสักการะหรือมาดูไฟ
โอ้งามเก
ที่อนุสาวรีย์ร.1ครับ
โอ
นะครั้บ
ยสวยเกด โอ้ยทำไมกันจะได้ถ่ายล่ะ
โอ้พี่สาว โอ้พี่สาว
เออใช่ใช่
วันนี้พี่ชายพี่สะใภ้มาเซิร์ฟก่อน แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่น้องมาหลายๆคนก่อนนี่วงกลมเลยนะครับนี่ไทยเห็นแบบ
สวยที่เขียว
ตรงวงเวียนเลยนะครับนี่
ไฟฝั่งนี้ก็สวย
ครับด้านหลังนี่
นี่ฟรีหมดนี่นี่ใช่โอ้ยหลวงเขา
ยินดีต้อนรับนี่ครับ นี่แค่คืนวันศุกร์นะครับ
บริการ
โอ้ดูรถครับ นี่รถที่จอดนี่คือรถไว้สำหรับรับนักท่องเที่ยวรับส่ง นะครับรับส่งฟรีครับงาน MotoGP เนี่ย คืนแรกของคืนวันศุกร์ครับนี่ นะครับ คนก็ยังเยอะอยู่ครับนี่มาโอท็อปกันมาโอท็อปกันครับนี่ นะครับ ข้างหน้าเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าสินค้าโอท็อปนะครับ เป็นโดมนะแต่ติดแอร์นะครับไป นี่ครับบรรยากาศข้างในครับ
อะไรหมู
ของแอร์ด้วยเดี๋ยวยังไงใครมา
สวยสวย
ยามเช้าของเสาร์ที่หนึ่งครับวันนี้ โอ้วันนี้วันหวยออกด้วยครับนี่ ครับ เดี๋ยวทำอาหารเช้ากันเสร็จ จะไปไหนต่อค่อยว่ากันครับ สวยตื่นแล้วนี่
บอกว่าตรงนี้กินได้มาแม่จะบอกว่าตรงนี้
อันนี้ทำอะไรเช้านี่ ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดนก นกกระทา นี่เขาทำโทษพัดครั้งแรกนิดเดียวพูด แล้วก็เลยให้พัดรอบสองครับเขาพัด ตอนนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ มาถึงข้างหน้าแล้วเนี่ย นะครับ เรากำลังจะเข้าวันนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า test หรือว่า qualify นะครับ ไม่ใช่ modify ครับ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าข้างในแล้วครับ เหมือนเดิมครับนี่ครับห้องน้ำนะครับติดแอร์ครับนี่ ปีนี้นะครับ ผมได้มา เดินเข้ามาลึกนะครับเป็นรอบ qualify กันเลยครับ ก็เข้ามาผมกำลังจะเดินไปทางนู้นครับบรรยากาศก็คือช่วง 10:10 น.เป็นต้นไปเนี่ย จะเป็นรอบ qualify ของMotoGP เลยนะครับถึง 11:30 น.ครับแล้วก็ ช่วงบ่ายโมงประมาณนะครับก็จะเป็น Moto3 Moto2 ครับเพราะนั้นวันนี้นะครับเราดีเลยครับได้มาดู Moto รุ่นใหญ่เลย qualify ไปครับเดี๋ยวจะไปที่ stand ครับ เอาละครับพอดีช่วงที่ผมเดินนะครับก็ได้เวลา qualify แล้วครับนี่ ผมนี่หลังจากที่ผมออกจาก เอสแตนนะครับนี่พี่ชายก็มารับตอนนี้อันนี้คือทางใหญ่ทางเขา ตรงที่ผมเขาเมื่อกี้นี่คือ เขาเรียกว่าเป็นทางย่อยดูครับนี่แค่วัน qualify นะวันแรก วันเสาร์ที่1นะครับนี่ นะครับนี่ดูครับ ปีนี้นะครับรู้สึกว่า PT นะเป็นสปอนเซอร์หลักเลยนะครับนี่
2 ปีซ้อนแล้วเนี่ย
2 ปีซ้อนแล้วนะครับ สุดยอดเลยครับกาแฟครับพันธุ์ไทยนี่อยู่ข้างในหมดเลยครับ โอ้ยนี่ครับ ไปเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะเนี่ย
โอ้
ตอน
ยังไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งเลยสวยมากเลยนี่
ครับ ตอนเย็นนะครับเขาบอกว่าตอนเย็นเนี่ยจะมีอะไร Meet the Press หรืออะไรเนี่ยแหละพวก เขาเรียกว่านักแข่งระดับโลกนี่จะมาที่บูธของเขานะครับโอ้ยสุดยอดเลยครับเดี๋ยวดูรอบ qualify เสร็จจะไปนอนเอาแรง ยามค่ำบ่คอยมาครับ รู้สึกว่าวันนี้มีคอนเสิร์ตนะครับ2 วงวงแรกผมฟังไม่ถนัดเป็นล็อกอะไรไม่รู้ของวัยรุ่นเขาแล้วก็เซตปั๊บก็โจอี้ภูวสิทธิ์นะครับ ภูวสินหรืออะไรนี่แหละก็ลืมไปครับดูครับนี่ ดูป้าย นะครับ ของ PT นี่เพียบเลยครับนี่ ไปเดี๋ยวเขาไปเอาบรรยากาศข้างในครับ ครับเข้ามาแล้วนี่แล้วครับอีแตนครับนี่ EP ก่อนหน้านู้นนะผมถ่ายกลางคืนตอนนี้กลางวันครับเป็นอีแตนนะ นี่ครับด้านหลังครับนี่ผมมาครับตอนนี้ จะมาเข้าที่ช่อง VIP ครับมีทั้งหมด9ล็อกนะครับนี่ผมจะต้องเข้า VIP 7นี่ครับนี่ ผมเข้าล็อกนี่ครับเพื่อไปหาพี่สาวครับ ครับก็เข้ามาแล้วตอนนี้นี่เบอร์สองคนเนี่ยมานั่งคอยเดี๋ยวนี้ นะครับนี่ ในนี่เป็นห้องแอร์นะฮะมีนี่ ถ้าไม่อยากไปดูข้างนอกกันนี่ครับนี่ ถ้าอยากไปดูข้างนอกกันนู่นครับ โอ้ยทำไมใครที่ถนัดอย่างนี้ต่อไปนะเอาบัตรอันนี้เด้อนี่ดูครับนี่ นู่นนะโอ้เขามีของฟรีอยู่นี่นะนี่ก็จะไม่ไปเอาเดี๋ยวตื้อไปเอาของกินหรือยัง ไปหญิงเอาของกินยัง โอ้ดูสองคนนะฮะ บัตร VIP มากินไอ้ของราคานี้เขาต้องกินอย่างนี้เมาแล้วก็กลับไปนอน เดี๋ยวรอบ qualify รอบที่2นี่นะครับเดี๋ยวผมจะไปดูเขาบูดูคนครับนี่ นะครับรอบนี้ทั้งมาร์คมาร์เกวสนะครับ สุดพูดง่ายๆสองพี่น้องมาร์เกวสครับไปโกบัญญามีหมดเลยเดี๋ยวจะไปดูครับ ตอนนี้ออกมาก็พี่สาวแล้วนี่
มาก่อนแล้ว
นี่ครับจุดสตาร์ทนะครับนี่
กาแฟ
โอ
จากคุ้ณนัชระนันทโมเดชด้วยนะ
นี่ ครับ
เดโอคอสตาครับ
ครับพี่สาวครับนี่ข้างหลังเป็น
นี่เป็นกล้องหน้าจากเปโดคอสตาคันที่3ครับที่น่าสนใจคุณนัชระ
นู่น สุดยอดไหมวันนี้ เยี่ยมเยี่ยมครับนี่นะครับโอ้โหนู่น
นักแข่งทุกคน จะ ใช้หน้าซ้อมหลังซ้อมหมดยกเว้น
ครับ 25แล้วนี่
แฟรงกี้
25 เออ
ครับแล้วมันดูสนุกมากขึ้นคุณนัชระเหมือนเราดูบอลแล้วเรารู้ว่าล้ำหน้าคือล้ำตรงไหน แต่ว่าเร็วมีเวลาเหลือครับอีก 11 นาที ในรันแรกตอนนี้ sector แรกที่8 48ครับ
โอ้ยวีสาวกูนี่จะ
อาหารว่าง
หมานแต่แท้
อาหารว่าง
ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ นะครับเราก็จีหลายครั้งต่อไปแหละครับ ดูใส่แว่นดำด้วยไม่กล้าถอดแว่น พี่สาวกู นี่ครับ ใครได้ที่หนึ่งนะรอบ
มากิน
ครับรอบ qualify รอบที่สองนะครับมาร์เกรตนะครับได้ที่หนึ่งครับ
สเต็กปลา
สเต็กป่าครับนี่
พะแนงหมูคูโบตะ
โอ้ ป้าหญิงบอกอะไรนะมีสเต็กป่ามีพะแน
สเต็กปลา พะแนงหมูคูโบตะ
งหมู โอ้
ไก่ย่างซอส
ไก่ย่างครับซอส วันนี้พี่สาวกูคือจะไม่กินข้าวค่ำดอกเลย
แม่บอก
ครับ นี่พี่สะใภ้ก็เตรียมกินแล้วนี่ ป้าหญิงกินยังเรา
กินเลย
วันนี้ ครับวันนี้ไม่กินหรอกเด้ออาหารไทยเนี่ย กินอาหารฝรั่ง นู่นครับโอ้ ร่ำ ครับ ดูเซตปีสะไพก็ไปลำไหมกันเนี่ย อะไรครับนี่ กาแฟ
กาแฟกับขนมเค้ก
โอ้กาแฟ
เค้กช็อกโกแลตกับเค้กเนยสด
ก็คือวันนี้แดดมันร้อนเนาะ อีที่นี่ก็เดินพากันเดินเที่ยวกันเหนื่อยเด้ นี่พอมาได้ของแง่ก็เชิงจึงง่วงผมก็จิลำเหมือนกันแหละครับนี่ ครับ ครับอาหาร ตื้อปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะทอด ตบท้ายด้วยผลไม้ของหวาน โอ้พี่สาวไปลำกาแฟเลย นู่นครับนู่นชิงแชมป์เอเชียครับ ลุดโค้งครับนู่น ครับกำลังเข็นวิ่งออกไปแล้วครับนู่น นะครับนู่นครับ แหกโค้งตรงนี้โค้งตรงนี้ถือว่าเป็นโค้งสั้นๆนะครับ นี่
Challenge ครับ
ของวันแรกครับนี่ 4:30ครับ ก็เหลือชิงแชมป์เอเชียนะครับนู่นตอนนี้
อาชีชวิครับ
ทีมงานเพิ่งมาใหม่นะครับนู่น
ออสเตรเลียครับ
มาแล้วครับเอเชียอินเดอร์มิสินะครับ
ออกตัวช้าไปหน่อยทำให้โอกิวาระ ตรงนี้
challenge ครับชิงแชมป์เอเชียสนาม
คว้า holeshot ตรงนี้ไปได้ครับ
แรกวันแรกครับนี่เริ่มปล่อยตัวมาแล้ว
ออกจากสุดทางตรงโค้งหนึ่งครับ
นี่
ทางตรงมา1 กิโลเมตรตรงนี้ดันเนินลงมาครับโอกิวาระเป็นผู้นำครับ
ญี่ปุ่นนำ
อิเคกามิตามมาครับญี่ปุ่นด้วยกันทั้งคู่14
มาแล้ว
และ 16
เกิดอุบัติเหตุครับต้องหยุดการแข่งขันนะครับจาก15รอบต้องเหลือ10รอบครับรถกำลังเคลียร์อยู่ ครับ
โอริวาระ
อ๋อแล้วครับปล่อยมาแล้วครับ
หมายเลข 16 นะ
คราวนี้จะเหลือจาก 15 รอบเป็น 10รอบครับ
เหมือนเดิมเลยนะแบบเดจาวูแล้วออกมาได้แซงได้ก่อนครับ
นะครับเพราะว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุครับ
ขึ้นมามีนักแข่งไทยครับคุณพงษ์บุญทรงเวชครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่3ฮะ
เอาละครับ 10 รอบนี้จะมีนัก แข่งไทยติดไปด้วยไหมนะครับ
มาย้อนหลังเสร็จว่า ยังไงครับ
ไทยอยู่ที่อะไร ไทยอยู่ที่อะไรแมม ครับ1 2เป็นญี่ปุ่นครับ3เป็นไทยครับนี่ ครับ 1 2เป็นของญี่ปุ่นครับอันดับ3ไทย สรุปเย็นนี้นะครับอันเดมิสึเอเชียนนะครับ เรซซิ่งนะครับ อันดับ1อันดับ2เป็นของญี่ปุ่นอันดับ3เป็นของไทยครับไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะครับที่สนามนี้ใหม่ โอ้หลังจาก ไปดูมาครับนี่โอ้ ออกกำลังกายก็เยตื้อครับ โอ้นี่คือบรรยากาศยามเย็นครับที่บ้านพี่ชาย นะครับนี่ ครับ นี่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนี่ นี่ นู่น นู่นกัน ไว้ไงแตงคืนนี้จะออกไปกี่ทุ่ม วงอะไรวงอะไรคืนนี้ อะไรนั่นมันนั่งเทศ อ๋อ โอ้สอจูนี่
มันผัดใส่ติดบุ๊ก
น้ำจิ้มนี่นี่ โอ้ดู
กินเยอะๆกินเยอะ
เรื่องของน้อง โอ้ไอตู้ใหญ่ไอตู้ใหญ่โอ้ย ดู แมงมา ดู แมงอยากอาบน้ำอากาศมันร้อนโอ้ไอ้บอส
ห้องน้ำไปอาบห้องน้ำอ่ะ
มาอาบตรงนี้เลยมาอาบตรงนี้ตรงนี้พ่อหนูเนี่ยบอส บอสเดี๋ยวมันลื่นห้องน้ำมันลื่นมานี่ โอ้ยควยกดอุ้ยมาแล้วโอ้ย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 ดูเต้นดูเต้น ยังไม่สุก โอ้โหดูตายมต้องเอามาแต่งตัวให้ โอ้ดูมันด้วยอ้วนดู โอ้ย เปลี่ยนบรรยากาศกลางวันมาเป็นกลางคืนครับ เมื่อกี้เราผ่านเวทีมวยมาแล้วใช่ไหม เรากำลังจะเข้าไปคอนเสิร์ตครับ ไปดูบรรยากาศก็จะเป็นรถอีแตนครับมาคราวที่แล้วเจอฝนเนาะจะตื้นเนาะเที่ยวนี้มีฝนกับมีแตะเหงื่อครับ โอ้ย ไม่เห็นไหมครับ ขอบคุณนะครับ
เนี่ยเราไม่ได้มาถ่ายรูปตรงนี้เลยอ่ะ
สำหรับ VIP
สวยจน
รถหลังมาเปล่าลุง
อุ้ยกลางคืนสวย
นี่ครับ เข้างานครับแต่ละคันครับ ทำยังไงผมจะมีวาสนานี่ครับ โอ้โห ครับตอนนี้กำลังเข้าไปดูคอนเสิร์ตครับ
ช่วยกันหน่อยว่า เป็นในเธอที่ฉันยังไม่ได้เป็น
นี่ครับมากับหลานสาว เอาละเว้ยวันนี้อากับหลานมาแล้ว นี่พี่สาวหลานสาว
มากับเพื่อนจอยกับ
เย้
หัวใจรอพี่โจอีภูสีสตาร์เดอร์หัวใจรอมาเก็ตเทียนะครับมาเก็ตเซียมากับมาเก็ตเซียเต็ม โอ้โหสาวชายตรงนั้น
วันนี้มากับ เขาเรียกอะไรนะมากับท่านรัฐมนตรี
สาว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 เห็นกระตุกเต้นเลย สาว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  ย่อย่อย่อเขานั่งอยู่แล้วนี่หว่าไปย่อย่อย่อเข้าไปเข้าไปเข้าไปไปย่อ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 เข้าไป
เอาละครับมัสเคเทียครับนี่ยืนกันแล้วครับนี่ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย มัสเคเทียมาแล้วครับ ระวังด้วยเด้อระวังด้วยเด้อ แดงอ๋อเพลงเนี่ยเหรอ โอ้ยคนพอหลังจากวง แมกกาเทียเข้าไปนะครับคนเริ่มเข้าไปแล้วยืน พอยืนนะครับลมไม่โฟ โอ้ยถอนเบียร์ไปด้วยเกือบเป็นลมครับตอนนี้ก็ลุงวงออกมา ตั้งลำเมืองนอกเลยครับโอ้สุดยอดครับ นะครับก็ต้องชื่นชมนะครับวัยรุ่นอะไรเนี่ยไม่มีเลยนะฮะบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีอะไรสักนิดเลยแต่เพียงแต่ว่าลมมันไม่โฟเฉยๆครับมันทำให้คนเฒ่าอย่างลุง หายใจไม่ออกครับถอยมาแล้วครับนุ่น นี่ผมอยู่อย่างไกลเลยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่มารับฟังกันในวันนี้ ขอขอบคุณน้ำแร่ธรรมชาติ ตรา ช้าง ช้างเต็มๆของเพื่อนนะครับ และที่สำคัญนะครับ
ตอนนี้อูไม่ไหวคนเยอะร้อนด้วยดูครับ นี่โอ้ยังจะมากันอีกดูรถอีแตนที่สวนนี่ มากันโอ้ดู เต็มมืดเพราะมันแห่พระแห่นาคมากันเลยยึกเลย ครับนี่ข้างหน้านั่นคือเวทีคอนเสิร์ตครับ ไม่ไหวครับรอโจอี้ไม่ไหวครับจะขอไปจำศีลก่อน ดูครับนี่โอ้ดูหมา รถอีแตนยังทำหน้าที่เด้
ดูคุณแบบมองไปนะนู่นน่ะ
โอ้ยนู่นนะ
ลง
ผมไม่ดูคนเลย
อุ้ยมันเหมือนหนอนนู่นน่ะนู่น
ดู นู่นนะระยึกระยืนประปันจะตื้อว่าละกุ๊บไปเว้ย โอ้หัวละหมอนเลยลุงวง ดูบรรยากาศก่อนกลับครับยามค่ำคืนครับนี่ อุ้ยงามๆแต่แท้ นี่ ถูกเข้ามาถ่ายรูปกัน เอ้ยระยึกระยืนเลยแกเอ้ยทำไมไม่เข้าไปดูข้างในนี่ นี่ครับช้างอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับนี่ เซอร์กิส ครับนี่ สุดยอดเลยครับ อีแตนก็ยังทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับนี่ โอ้สุดๆครับนี่ นะครับ โอ้ ไอ้กับก็กับไอ้มาก็พอปันกันได้นี่ อู้นั่นประตูดูได้ยังจะโดนมาเลยยึกนี่
เวลากลับออกพร้อมกันเลย
เอาสรุปมันเสมอกันได้ลุงวง อุ้ยข้างหน้ายังจะมา นี่ กูดู เขาจะกลับแล้วพี่ชายผู้ใหญ่พึงตะมาครับโอ้มาแล้วครับฉลาดได้ดิมาดูรอบชิงทีเดียวนี่
กินอีกกินอีกเพราะว่ามันเดี๋ยวหิว นั่งสแตนเดี๋ยวหิวเขาวางแผนไว้แล้ว
โอ้ ครับ
เขาวางแผนไว้เร็ว
นี่มากับหลานสาวเหลนนะครับ
เอาเฮ้ย
วันนี้ โหลจะเนาะวันนี้อย่างแต่
กำนันกับลุงวง ครับนี่คนนี้ก็เตรียมตัวแล้ว ภาพควายงาม ไปได้ไก่มาจากไหน
ไม่รู้
เอา
ฮะ
ของเพื่อนครับไอ้ฟาร์มน้องที่ต้องเอาไปทำแล้วมันเก่ง
ต้อง
อ๋อ
เปิด
จะเอาไปไว้ที่ฟาร์มเหรอ
เดี๋ยวเปิดพัดลม
โอ้ดูหมาดเสียเนี่ยครับเจ้าของฟาร์มควายงามเมืองสระแก้วนี่
พ่อพันธุ์
เป็นไงไอ้ควายออกงานกาชาดรัฐมนตรีไปหาไหม
ซื้อเป็นห่วงไก่ลูกเปิดพัดลมให้ไก่วะนะ
อ๋อ แล้ว รัฐมนตรีเห็นควายแล้วเป็นยังไง ชอบเลยน้องอะไรครับ ควายนี่
ชื่อทองใบครับ
ทองใบ ราคาตั้งไว้อยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้
เอาหมวก
3.5 ล้านครับ
3.5 ล้านขายได้ถ้าใครซื้อ EP นี้ขอ 1% นะ โอเค พิมพ์เจ้าหนมอะไรดู อันไหนคะชี้ด้วยชี้ด้วย โอ้ยตับมัน ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังเดินทางกลับ โอ้ยมีกำลังขับรถเคยง่วงดอกมีคนสวยนั่งด้วยครับ เอ๊นี่กลับแล้วครับ
ยิ้มเลยยิ้มหวาน
ชุดวังน้ำเขียวกลับแล้วครับ จาก แข่งรถบุรีรัมย์ครับนี่พี่ชายพี่สะใภ้พี่สาว นี่คนสวยครับ EP นี่ลาก่อนครับผม EP หน้าเจอกันครับ สวัสดีครับบ๊ายบายพี่พิมพ์บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายพี่พิมพ์
บ๊ายบายโทรศัพท์
บ๊ายบาย